การเลือกฝรั่งไม่ได้บอกว่าเราไม่มีค่านะ ไม่ได้บอกว่าเราแหมจะไปเกาะเขาแบบนั้นหรือเลือกแบบนั้นทำมาหากินเองไม่ได้ไม่ใช่นะ การที่เรารู้จักเลือกฝรั่งนั่นหมายความว่าเรารู้จักให้ค่าและประมาณค่าในตัวเอง เอาเป็นว่าถ้าเลือกได้เราก็เป็นคนหนึ่งอะนะถ้าเลือกได้ก็ไม่เลือกความลำบาก เพราะลำบากมาเยอะแล้วไง ถ้าเลือกได้ก็อยากจะเลือกความสบาย ดังนั้นสายฝอยุคใหม่เธอเราเป็นสายฝอยุคใหม่ที่เวลาเรารู้ว่าเราเข้าไปคุยในโปรแกรมเว็บเดทในโลกออนไลน์กับใครเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยผู้ชายหลากหลายประเภท มีฝรั่งหลากหลายประเภท หลากหลายอาชีพ และก็หลากหลายบุคลิกลักษณะ ไม่ได้บอกว่าใครส่งแบบไหนมาให้เราเราก็ต้อง welcome ยินดีต้อนรับไม่ใช่นะ พอเราเข้าไปเล่นเสร็จปั๊บเราต้องเลือก เลือกคนที่ไลฟ์สไตล์ตรงกับเรา เลือกคนที่มาตรฐานที่เราตั้งไว้ อย่าลดมาตรฐานของตัวเราลงไป เพียงเพื่อว่าอยากได้เขาสังเกตไหมสายฝอยุคใหม่ ผู้หญิงเราเนี่ยสังเกตดูสิ บางคนหน้าที่การงานดี บางคนก็เรียกว่ามีทรัพย์สินมีบ้านเป็นของตัวเอง มีรถเป็นของตัวเอง บางคนเขาเรียกว่านอกจากหน้าที่การงานแล้วความสามารถความเก่งของเราก็ไม่เป็นสองรองใคร พ่วงมากับความสวยความจริตมารยา ความอ่อนหวานอ่อนโยนยิ้มสวย บุคลิกลักษณะเหมือนกับที่ฝรั่งต้องการเห็นหรือยัง เรามีความเป็น best OTOP ในตัวเรา เรามีความเป็นเอกลักษณ์ มีลักษณะมีสไตล์ เห็นหรือยังบุคลิกลักษณะของเราฝรั่งเขาหาไม่ได้ในโลกตะวันตกต้องหาจากเราเท่านั้นก็บอกแล้วไง สาวไทยใครก๊อปปี้ไม่ได้หนึ่งเดียวในโลก ดังนั้นการที่เราตัดสินใจเลือกว่าเราจะเลือกใครเข้ามาในชีวิตเรา มันไม่ได้บอกว่าเราเป็นคนไม่มีค่านะ แต่มันบอกว่าเราเป็นคนที่ใช้ชีวิตมาได้ในระดับหนึ่งแล้ว ไม่ว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาผ่านร้อนผ่านหนาวมา ประสบการณ์ที่ผ่านมามีทั้งสวยหรูงดงาม ในขณะเดียวกันประสบการณ์ที่ผ่านมา มันก็ทำให้ผู้หญิงเราบาดเจ็บทำให้ผู้หญิงเราต้องผ่านคราบน้ำตา ผ่านคำว่าเจ็บปวดมาแบบสะบักสะบอม บางคนอะนะกว่าจะได้ความโสดมานะ ต้องแลกกับโอ้ยอายุตั้งหลายปี บางคนก็ต้องแลกกับทั้งหนี้สินและทรัพย์สินต้องแลกกับภาระที่น่ารักคือลูกเรา ดังนั้นในเมื่อเรามีประสบการณ์มาแล้วใช่ไหมการตัดสินใจเลือกใครคนใดคนหนึ่งที่จะเข้ามาในชีวิตเราอะอยากจะบอกสาวๆว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะ ถ้าวันนี้เรารู้จักเลือกคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตเรา ถ้าเลือกแล้วชีวิตมันไม่ได้ดีกว่าเดิม ก็ต้องอยู่เป็นโสดดีกว่า หรือเลือกแล้วมันมีความรู้สึกว่าชีวิตมันลำบากกว่าเดิม หรือเลือกแล้วยังมองไม่เห็นอนาคตเลย บางครั้งการอยู่เป็นโสดสักพักหนึ่งมันก็ทำให้เรามีความสุขได้นะ ช่องเราอย่างที่บอกเราจะพูดเสมอนะคะ ชื่นชมให้ค่าและศรัทธาในความเป็นผู้หญิง ดังนั้นยินดีสนับสนุนให้กับสาวๆทุกคน ถ้าจะเลือกใครเข้ามาในชีวิต เราไม่ผิดอย่างแน่นอนที่เรารู้จักเลือก แต่ถ้าเลือกไปเสร็จปั๊บอุ้ยมันเลือกผิดอีกแล้วทำยังไง เอาเหอะเรามีวิธีการจัดการในชีวิตของเรา ถ้าเลือกแล้วเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด แต่ถ้าสมมติว่าเลือกไปเสร็จปั๊บอุ้ยอันนั้นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้เลือกไปเสร็จปั๊บมันทุกข์มากกว่าเดิม เลือกผิดก็เลือกใหม่ก็แค่นั้นเองก็ในเมื่อชีวิตมันเป็นของเรา เพราะฉะนั้นยังโสดอยู่ใช่ไหมไม่ผิดค่ะ ถ้าคุณจะเลือกคนนั้นเข้ามาในชีวิตคุณ และก็ไม่ผิดค่ะ ถ้าคุณจะตั้งมาตรฐานไว้ คนที่ก้าวเข้ามาต้องมีมาตรฐานตรงตามที่เราต้องการ เอาเป็นว่าคลิปนี้ให้กำลังใจผู้หญิงสายฝอนะ ถ้าชอบคลิปผู้หญิงสายฝอแบบเราฝากกดติดตามไว้เลยนะคะ